คุณยายเหรียญ คุณยายเหรียญมาดูดอกไม้คุณยายเหรียญก่อนสิคะ ดูเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าคุณยายทำอะไรผิด ทุกอย่างหดลงหมด
อันมือลมแห้งๆมันโคนแหมต้นนั้น
ทุกอย่างหดไปเลยนะคุณเพื่อนเพื่อนดูดิ
นี่กูแหมนี่แหมดำๆกูนี่แหม ยายแพงเป็นแนมเห็นอันแบคโคลอนกูแหมอุ้ยห้องข่อยต้นนั้นปานใดเว้ยมีต้นเดียว มันโคน
ดูหดหมดเลย เขาปลูกโตขึ้นโตขึ้น
นี่อันนี้มันว่าอันนี้ต้นใหญ่ อันนี้ละอันนี้ถ้าเดือน
ก็คือต่ออาทิตย์
เขาบอกเป็นเดือน
ละครั้งไม่เป็น ถ้าเดือนละครั้ง
คุณยายเล่นทุกอาทิตย์ ไม่หดก็ไม่เหลือน้อยแล้วแหละ
ไม่ใช่ นั่นแหละอันอย่างนี้
คุณยายไม่เชื่อ
อย่างนี้
ไหน
โอ้ยมันกระเด็นมาอยู่ในถุงซะพอดี
ก็บอกแล้วก็เลยบอกถามยายแพงอยู่ยายแพงยายแพงก็ทำเหมือนกัน แต่ทำไมของเขาสวยเอาสวยเอา คุณยายเล่นอาทิตย์ละครั้งโอ้ยเนาะ
นี่ส้มมัน ส้ม นี่มันหดฉันตัดออกหมดแล้ว
คุณยายมันอยู่ในร่มคุณยายไม่จำเป็นต้องแบบ
พอเศร้าแล้ว
บำรุงอะไรให้มันเยอะแยะ
บ่เศร้าแล้วน้ำเศร้าเขาเศร้าเลย
ดูเพื่อนๆเขาบอกเดือนละครั้ง
ไม่อันนี้ทำ
คุณยายอาทิตย์ละครั้ง
ก็ต่ออาทิตย์นี่แหละมันถึงได้หดนี่เห็นไหมนี่มันหยิกมันงอเพราะมันต่ออาทิตย์ นี่ อันหยิกก็หยิกอันไม่หยิกก็ไม่หยิกแสดงว่าอันไหน
จักสีฟ้าเอาไปใส่ โอ้ยเบิ่งเพื่อนๆเสียดายค่ะ
ไม่
เขาปลูกแม่แต่ใหญ่ขึ้นของเพิ่นหดลงหดลง
ก็ช่างมัน หดลงจนเหลือสองใบ
ดู
อันนี้ก็หดอันนี้
สูตรเดียวกับคุณยายแพงเลยนะเพื่อนๆ แต่คุณยายเล่นอาทิตย์ละครั้ง
ฮะ บ่ได้เปิด
หดหมดเลยพี่น้อง
อันนั้นน่ะหดหมดเลยช่างเผือกใบบัวอันนี้ก็หดนี่อันนี้ก็หดมีอันนี้ละไม่หดเท่าไหร่ อันนี้ไม่หดเท่าไหร่
คุณยายพูดไม่ค่อยเข้าใจนี่
อันนี้ก็ไม่หด
ดูดิเพื่อนๆ
อันนี้
ถ้าทำผิดชีวิตมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
หดหมดอันนี้ก็หด
อันนี้ไม่ได้ อันนี้คือไม่โดนนะ อันนี้ไม่ได้ใส่
อันนี้คงไม่ถูกน้ำซาวข้าวแต่ใส่เหมือนกันแหละใส่สองครั้งเหมือนกัน
เลย เนี่ยสองอันนี้
แต่ว่ามันจะมีผิดไม่ผิดอันนี้ก็
โอ้ ย ปกติมันอยู่ร่มมันก็สวยแบบธรรมชาติแล้วนะคุณยาย
ไม่หด ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะ
มันแตกใหม่ได้
แตกใหม่แต่ของเขานี่แบบ อันนี้จะครบปีแล้วของตัวเองยังไม่ไปถึงไหนเลย
ช่างมัน
ยิ่งทำยิ่งหด
นั่นแหละเปลี่ยนดินหมดแล้วนะดินที่หดอันนี้ก็มัน
ยายเปลี่ยนดินหมดแล้ว
นี่เห็นไหมนี่
หด
ใบอย่างนี้เนี่ยก็
จากใหญ่ๆหดลงหมด
นี่หดหมดนี่เหลือแค่นี้แหละ
เพื่อนๆระวังด้วยนะคะ
ตอนแรกเอามา นะใบใหญ่เบ้อจนเจ้าของมันว่า
พอโดนแบบบำรุง
นี่อันนี้ก็หดนี่ มันจะหดแบบนี้แหละ มันจะเป็นใบหงิกใบงอเลยเนี่ย
ยายบอกบ่ฟังจังสั่นละ เศร้าแล้วยายบอกเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดู ทุก ดูเพื่อนๆ คุณยาย ถ้าทำไม่ถูกวิธีนะเพื่อนๆมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คุณยายก็แบบเล่นแบบอาทิตย์ละครั้ง เดือนหนึ่งก็4 ครั้งแล้วจะรอดไหมเนี่ยดูดิของเขาสวยๆทั้งนั้นของคุณยายหดลงหดลง ดูเพื่อนๆโอ้ยเสียดาย คุณยายไม่ค่อยเชื่อ คุณยายฉันไม่รู้จะเร่งไปไหน จะเร่งไปไหน ดูดิ แทนที่จะสวยขึ้นสวยขึ้นกับหดลงหดลง ใบมันก็จะเหี่ยวเหี่ยวไปเลยนะคะ เพื่อนๆต้นใหญ่ๆนะเพื่อนๆจากต้นที่แบบใหญ่กว่านี้อีกนะเพื่อนๆ
นี่เหลือจากต้นใหญ่ๆนี่หัวใหญ่มัน นี่
ดูทำผิดชีวิตก็ต้องเปลี่ยนอย่างนี้แหละค่ะ
จะไปเขาห่มก่อน
เขาเรียกค
นี่แหละช้างเผือกใบบัวต้นงามๆนี่เห็นไหม
นขี้ดื้อ
แดงดีดีได้ตัวนี้ของ
บอกไม่ฟังดูเพื่อนๆ นี่จากใหญ่ๆกอใหญ่ๆก็จะหดลงอย่างนี้
หดหมดเลยหมูนี่
ดูดิ
นี่ก็หดคือกัน
บอกแล้ว
แต่อันนั้นบ่เป็นหยังเนาะ
คุณยาย ไหน
อันนี้มันสู้ได้เนาะ โอเมนน่ะ
ค่อยไปอยากว่าน้ำเจ้า ดูเพื่อนๆ
โอเมนน่ะมันสู้ได้
ดูเพื่อนๆ จากกอใหญ่ๆ จะหดลงของยายแพงไปดูสิคะ สูตรเดียวกันค่ะ แต่ว่าเดือนหนึ่งเขาทำ ครั้งหนึ่งถ้ามันสวยอยู่แล้วก็ไม่
อันนี้ก็อันเทียก้อนต้นอันนั้นก็ย้อนว่าหด
ต้องไปบำรุง ดูเพื่อนๆหดหมดจากสวยๆ
อ่ะหดเอาหดเอานั่นล่ะมันถึงได้หงิกงอ
ไม่รู้จะรีบไปใส่
เคยอยู่สิบ่
อันนี้ก็เคยอยู่
เคยอยู่สินี่มาดูใบมันสิเนี่ย
โอ้โห
นี่มาดูเนี่ยเนี่ย
ไหน โอ้โห
นี่แหละนี่เนี่ย
ดูดิ เนี่ย
เออนี่แหละถ้ามันหงิกมันเป็นอย่างนั้นแหละ
หด หดเหมือนกันเพื่อนๆ จากมันแตกสวยๆแล้วคุณยาย เอาซะเละหมดเลย โอ้ย คุณยายพ่อเราเด้ออัน ชูรสนี่ ดูดิเพื่อน หดหมด
พอแล้วพอแล้วไม่ลดแล้ว
ยายบอกว่าพอแล้วพอแล้ว เห็นทุกที
อันหดก็หดอันถ้าเอ็มร้อย น้อยๆปลูกไม้นั่นล่ะ
อ๋อพอแล้ว มันปล่อยมันธรรมชาติได้แล้ว เพราะว่ามัน
อ๋อหดตอนหดน้ำมันใส่
บรรยากาศร่มรื่นอยู่แล้วไง
น้ำมันหดตอนปลูกไม้หมด
ไปดูของค่อยดีขายาวๆเยอะๆทั้งนั้นเลย ยังไม่ค่อยจะได้เจอยากับเขาเลย
เพราะท่านเป็นต้นหอยอยู่งามยัง
โอ้งามอยู่ อันนั้นเพิ่นแบบธรรมชาติเลยเด้เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้
เออมันก็ว่าต้นไม้ธรรมชาตินั่นแม่นบ่มันมีแดดลำไรธรรมชาติ